ม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมเป็น SanDay วันนี้ผมก็จะมาแต่ง ตัวที่มันที่มันหล่อๆนะครับของใน map อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันนะ ผมขี้เกียจพูด ของใน map นี้นะคะโอเค เราก็เลยมาสอนแต่งตัวให้มันเท่ๆกันนะฮะ แต่งตัวเท่ๆน่าจะมีกันดูดิ เฮ้ยไปส่งฟรีด้วยเอาไปผมนี้ไหม โอ้ผมนี้มันโคตรยาวเลยอะ ผมนี้ผมอันนี้ไหม ก็ไม่ค่อย work นะเฮ้ยผมอันเดียวกับคนข้างๆเลยดูดิ ก็ไม่ค่อย work อันนี้ก็ไม่ work ผมสีฟ้าไม่ work เบาเสียงแป๊บ เอาผมไหนดีอะ เราจะมาสอนคนดูหรือว่าเราจะมาทำให้เล่นเล่นเลยเฉยวะ เขาเป็นยังไงดี ผมมาจะหมดแล้วหรือเปล่า เออทรงผมนี้นะฮะก็อย่าลืมไปหากันด้วยนะฮะ ถ้าไม่หาก็แต่งตามสไตล์คุณเลยผมแค่มาถ่ายคลิป นี่คือเฮ้ย ถ้าผมนี้ก็จับนะฮะ เราเอาไปใส่อะไรก็ได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหมวกนะฮะหมวกเราก็จะ เอาเป็นหมวกสดใสก็ได้นะฮะโอ้ อะไรเนี่ย โอ้ไม่ลาด อ่ะเป็นหูฟังแล้วกันนะฮะ เอ้ยใส่หมวกนี้ไหมเออใส่หมวกอันนี้นะฮะแล้วก็หูฟังนะฮะ ก็สไตล์การแต่งตัวก็ไม่เบาเลยนะอ่าอันนี้คือเป็นส่วน สัตว์เลี้ยงนะฮะ สัตว์เลี้ยงคุณจะเอาอันไหนก็ได้นะอันนี้คือมันคอตโอ้ไม่รอด ว่าเอาไปหาไปหางเสือก็ได้นะ รถถัง เฮ้ย ก็เจ๋งนะ ถือว่าเจ๋งเลยนะ แต่มันไม่เห็นรองเท้าไนกี้ของเรานะฮะ โอเค เดี๋ยวหา อุปกรณ์ใส่แบบอ่ะอันนี้ ก็น่ารักนะ ผมไม่เอาจะเอาอันนี้ เอาอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็น่ารักนะฮะเอาไพ่ปากออกก่อนนะ โอเค อุ้ย อันนี้มันมันแร limited เลยนะมันเคยมีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะก็คือ ไอไอของ limited ชิ้นเนี้ยเนี่ยชิ้นเนี้ยเออหน้ากากหน้ากากเจสันอันเนี้ย มันเคยเป็น limited มาก่อนนะฮะก็คือแบบ เออก็คือมันเป็น limited เออ เดมก็คือเป็นมันเป็น limited ตอนนี้เลยนะฮะคือ หน้ากากเจสันนั่นเองแต่เขาหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะฮะเขาก็เลยทำออกแบบให้มันเป็นอย่างนี้เอาออกแบบให้มันเป็นอย่างนี้นะ เอออย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละ ทำออกไปให้เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้ว แล้วทุกคนก็หากันเฮฮาไอ้ไม่ใช่เฮฮาเลย หากันหัวล้อกันหมดเลยนะฮะว่าโอ้ ติดตามมาตั้งนานอยากได้มาตั้งนานเอ้ยนี่นั่นไพ่ปากพี่กระชาตอนเก่านี่หว่า ติดตามมาตั้งนานอยากได้ตั้ง นานทำไมถึงทำอย่างนี้ มันก็เป็นดราม่าประมาณอย่างนี้เลยครับ นี่ก็คือการสไตล์แต่งตัว ที่จ้าบนะครับ อ่า เราออกไปเดินเล่นได้เลยนะฮะ มันเท่ดีนะฮะ สำหรับผมอะเท่ไหม เท่นะครับ มันเท่มากเลย โอเค ถ้าเราถ้าเราแต่งตัวอย่างนี้เท่ๆ สาวๆก็จะมาจีบเยอะ มันเท่มากเลยนะ โคตรเท่เลย แต่ความจริงนั้น Robux ผมไม่มีเลย จี จี Easy Dude โอ้ my god เราสามารถเลือกท่าได้ นี่ ใครที่เล่นแบบนี้ไม่เป็นนะฮะ ก็สามารถเลือกท่าได้ด้วยนะฮะ อันนี้ท่าอะไร อ๋อ ไม่มีอะไรนะ แล้วอันนี้เราก็สามารถถือของได้ด้วยนะ มีรูปด้วย เฮ้ยนี้ น่าสนน่าสนเอามาก่อน เฮ้ย ก็เท่ เอ่อเอาอะไรดี มันหยิบได้ทุกอย่างเลยนะคะ แบบฟรีมันจะมา มามีบางอันไม่ฟรี นี่ เท่ไหมทุกคน อ่ะเราจะสอนเอาคีย์คีย์บอร์ดข้างหลังนะฮะ เอามา ตรงนี้ฮะ อืมไม่ค่อยดีหน่อย อ่านี่อันตรงนี้ แล้วเราก็ อันที่เขียนว่า เอ้ยไม่ใช่เขียนดิ นี่คีย์บอร์ดจะอยู่เลยอันนี้นะฮะ เนี่ยเนี่ยอยู่อันนี้เลยนะฮะ มันจะอยู่อันนี้ แต่ใครอยากเอานมก็ได้เพราะว่ามันเป็นสไตล์ผู้หญิงก็ได้นะฮะ โอเค เอาวันนี้ แล้วหน้ากากเจสันเนี่ยสำหรับ วี ไอ พี นะฮะเนี่ย วี ไอ พี สำหรับคนที่ซื้อ วี ไอ พี เท่านั้นถึงจะทำถึงจะเอาได้ โอเค แล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะสอนแต่งตัวเท่ๆสามารถเอาไปแต่งตัวกันได้ ให้แต่งตัวได้บอกผมด้วยนะฮะ ทักมาเลย ทักมาเลยนะฮะ ตรงคอมเมนต์ด้านล่างถ้าสอบถามอะไร อยากสอบถามอะไรอยากให้ผมเล่นแมปอะไรก็บอกได้เลยนะฮะ บายฮะ อันนี้ เอ้ย อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากของพี่กบนะฮะ น้ำกบนั่นแหละนะฮะ ทุกคนก็สามารถแต่งตัวมาเป็นเขาได้นะครับ นี่เราใส่เยอะนะฮะ ได้ไหม เอาหูฟังออกก็ได้นะ แล้วก็แล้วเราก็ใส่อันนี้แทนนะ มันก็เท่นะคะ ถ้าสำหรับใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย บ๊ายบาย